10แก้วฟรีหนึ่ง
10ฟรีหนึ่งค่ะ มีบัตรสะสมให้ พอดีวันนี้มีโปรก็เลยไม่ได้แจก
<laughs>
หลังเนี่ย
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
เราเร่งไว้แล้วเราเร่งไว้แล้ว
กินได้นะคะ กินมาติดได้
ค่ะ ค่ะ ป้าเจ๋อซีเลยป่ะ ค่ะ
อ๋อทำไมไม่ใส่ตะกร้าล่ะ
ตะกร้าไม่พอ
ไว้ข้างหลังเลย
<laughs> ยินดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ หนักไหมคะ <laughs> ตอนชักรู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันทำยากไหม ทำง่ายไหมอะไรเงี้ย
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ อันนี้น้ำแข็งเราปะคะ
ค่ะ ตาบทละเอียดมีไหม
นี่จ้า
จ้า
ขายให้เขาให้ขายได้เขา ขอให้ขายดีๆเฮงๆนะ
เอาอีกถุงนึงอะตา เอาอีก
ครับผม
ค่ะ
นึกว่าจะมีแถมพร้อม
โอ้ยหกเลยค่ะ
<laughs>
หกใส่น้ำตาลนะ
ไม่เป็นไรค่ะนี่ หกเป็นเรื่องปกติ <laughs> ทุกวัน อย่าว่าแต่คนทำใหม่นี่ขนาดทำมา10 ปียังหกเลยนะคะ
กาแฟ
เอาอย่างดีจ้า
กาแฟละ
อ๋อจ้า
<laughs> โอ้ยจอดรถ
เอาใส่ถุงหรือใส่แก้วจ้า
ใส่ถุงหรือใส่แก้วคะ
แก้วตัวเนาะ
มันมี
ต้องอาศัยเก็บไว้โดนๆน้ำเด้อ
ถ้าเก็บนานก็น่าจะเป็นถุง
ต้องใส่ถุงกระดาษจ้าจ้อกินได้เลยจ้า
นี่ค่ะ โอเค อ่า
ยกถุงให้เดี๋ยวเวลาเทต้องยกถุงให้พ้นปากหม้อแล้วตะแคงเทแห้งๆไปเลย
อ่า อ๋อ
ถึงหกแล้วเราค่อยกระดกทีเดียวถ้าเราค่อยๆเทมันจะหกเพราะว่าอย่าลืมคือเฮาหยาดน้ำอะค่ะถ้าเฮาเทค่อยๆมันก็สิไหลมาก้นหม้อ
<laughs>
แต่ถ้าเรากระดกให้ก้นหม้อมันสูงกว่าปากมันก็จะไม่หกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่นมอย่างละ1แก้วเป๊กใหญ่
แกเอาเก้าอี้มาให้เขานั่งแล้วก็ฟรี Wi-Fi รับรอง
<laughs>
<laughs>
เข้าใจตังค์แล้วป่ะจ้า
ไปแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มือเดียวได้เจได้300
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับผม
อันนี้คือเต็มแก้วเลยใช่ไหมคะ
จ้าใช่ค่ะเต็มแก้วเลย นมจะไม่ยากเลยอย่างละหนึ่งที่เราเห็นที่เขาราดนมเยอะๆเขาจะชงแค่น้ำตาลน้ำกาแฟนมข้น
อ๋อค่ะ
แค่นี้แล้วเขาก็เอานมสดราดข้างบนเยอะๆเวลาจะกินเราก็ต้องจิ้ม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 ถูกไหมคะ
อันนี้
มัดให้ดูหน่อย บีบน้ำแข็งก่อนเวลาใส่นี่น้ำแข็งพอดีจะแบบนี้ดูน้ำแข็งก่อน นี่นะคะจะเหลือแบบนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เรียกว่ามัดเป็นแต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าต้องมัดยังไงมันจะพอดี
<laughs> โอเค
มันจะดูสวยดูอันนี้หน่อยอันนี้มันเหลือเยอะถ้าถุงมันยับแล้วมันก็จะอันนี้นิดนึง
เออมันเหลือเยอะ
ให้สูงขึ้นมาหน่อย ปึ๊บมันจะเต็มถุง หลอดเสียบข้างนอกนะคะอย่าเสียบข้างในเดี๋ยวทิ่มถุงรั่ว
30โอ้ย ขอบคุณค่ะสักครู่นะคะ
<laughs>
3
เป็นไงบ้างคะกลิ่นชา
หอมค่ะ <laughs> 4
หอม หอมตั้งแต่ยกกล่องลงมาแล้วเนาะ
ใช่ อ้าว
นะคะอันนี้รอบแรก5รอบ2จะเติมเพิ่มแค่4ช้อน น้ำก็จะได้3กระบวยเหมือนกันนะคะชักขายหมดรอบ2ทิ้งกากแล้วก็นับ1ใหม่เหมือนเดิม น้ำร้อน4หอม <laughs> อันนี้หอมหอมชาเขียว
<laughs> อันนี้หอมมากเลย
คุณปูนะคะ
3 4
อันนี้ก็ชักเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็ขอ10รอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
<laughs> ขยับแก้วเป็กที่3รอบเลยเด้ ยังไม่ได้เลียมเลย <laughs> ปึ๊บ
มาก
นะคะ อันนี้ก็คือหยิบเอาตามที่เราถนัดเนาะนะคะ ถ้าอย่างกาแฟปกตินะคะ น้ำตาลเรามีให้จำ3อย่างนะคะ ใส่ถุงก็คือ1ช้อนสำหรับกาแฟ2ช้อนสำหรับเมนูนมอย่างอื่น ชาเย็นชาเขียวโกโก้โอวัลตินช็อกโกแลต2หมดเลย แต่ถ้าเป็นเมนูที่ไม่มีนมน้ำตาลจะเป็น3ไม่มีนมก็พวกชาดำเย็นชามะนาวน้ำบ๊วยโอเลี้ยงน้ำตาล3แค่นั้น แต่เวลาที่ลูกค้าสั่งหวานน้อยหวานมากไม่หวานนะคะ อย่างสูตรปกติเราคืออย่างกาแฟ 1ช้อนนะคะ
1 ช้อน
แบบนี้ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยลดครึ่งช้อนเหลือ ครึ่ง แต่ถ้าไม่หวาน
ไม่ต้องใส่
เพราะว่ามันอย่าลืมว่ามีนมข้นอีกนะคะ
โอเค
เพราะลูกค้าแต่ละคนทานไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชาเขียวชาไทย น้ำตาล2
น้ำตาล2
ถ้าหวานน้อยเหลือช้อนครึ่ง เพราะเราจะลดลงทีละครึ่ง หวานน้อยเหลือช้อนครึ่ง ไม่หวานเท่ากับเหลือ1นะคะ ไม่หวานกับไม่ใส่คนละอย่างกันนะคะ
ค่ะ
เราลดตามลำดับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมี เปอร์เซ็นต์ เอา 25% 50% ลูกค้าจะสั่งแบบนี้จะไม่สั่งหวานน้อยหวานมากไม่หวานนะคะ เผื่อเราเจอเนาะ ในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเวลาที่จะมาสั่งเมนู เอาระดับความหวานดีกว่าเรียกว่าระดับความหวานลูกค้าก็จะสั่งบางคนหวานน้อยหวานมากไม่หวาน หรือบางคนสั่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สมมุติว่าลูกค้ามาสั่งเอาหวาน 25% หวาน 50% นะคะ เวลาที่เราจะทำเมนูพวกนี้ในการลดระดับความหวานก็คือ 1 เราเอาสูตรความหวานของเราตามปกติตั้งไว้ก่อน นั่นคือ 100% นะคะ อย่างเช่นกาแฟนะคะ กาแฟโบราณแบบใส่ถุง ปกติความหวาน 100% ของเราคือ
1ช้อน
1 ช้อน อันนี้คือ 100% นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่คะเอาหวาน 50% เหลือ
ครึ่ง
ครึ่งช้อน แบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่คะเอาหวาน 25%
ครึ่งของครึ่ง
ครึ่งของครึ่งครึ่งของครึ่งช้อนไปอีก 25% นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาหวาน 0% เรียกหรือไม่หวาน หักออกอีก
ไม่ใส่
ไม่เหลือแล้วค่ะนะคะหรือถ้าเมนูไหนที่จะเป็นน้ำเชื่อมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะการลดระดับความหวานให้ตั้งไว้ที่ 100% คือตามสูตรปกติของเราเลยนะคะแล้วก็ลดลงไปตามเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าสั่งนะคะอันนี้คือการลดระดับความหวานนะคะ อันนี้เหมือนกันเมื่อกี้ลูกค้าสั่งเป็น
หวานน้อย
หวานน้อย เหมือนกันค่ะปกติกาแฟน้ำตาล
ใส่ครึ่งเอ้ย1 ช้อน
1 ช้อนเทไปเลยปึ๊บนั่นแหละค่ะเทแรงๆ
โอ้ย
นั่นแหละค่ะพอถึง ตามที่เราจะใส่แล้วก็ค่อยยกทีเดียว คนให้น้ำตาลละลายนมจำไม่ยากเลยค่ะทุกอย่างที่เป็นเมนูนมใส่อย่างละ1แก้วเป๊กเหมือนกันหมดนะคะ โทรศัพท์อยู่ข้างบนนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่คนเดียวเวลาลูกค้ามาสั่ง2ถุง3ถุงก็แล้วแต่ชงให้ครบทุกเมนูก่อนนะคะ เติมนมได้เลย
อ่ะเราต้องคนก่อนทุกครั้งไหมคะหนูลืม
อ๋อไม่ต้องค่ะเททีเดียวก็ได้ปึ๊บ ถ้าเราเทปริ่มขนาดนั้นแล้วมันเทยากกลัวหกเราก็ไม่ต้องปริ่มขนาดนั้นก็ได้นะคะนม
<laughs>
เอาแค่เต็มแบบพอดีที่เรากะว่าเราจะไม่หกเอาสักแบบเต็มอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็บีบน้ำแข็งหน่อย
น่ะ <laughs>
ต้องแบบว่ายุ่มให้ดีเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมถุง2ถุง3มันก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆ <laughs> เป็นใส่หลอดใส่อย่าง
ปึ๊บเราต้องใส่ข้างนอกค่ะ
ค่ะเสียบข้างนอกจะได้ไม่ทิ่มถุงรั่ว
ได้แล้วค่ะ
แล้วก็ในส่วนของระดับน้ำมีให้เติมแค่2ระดับก็คือถ้าเป็นเมนูไหนที่ต้องมีนมใส่น้ำแค่6ออน เพราะเราต้องเหลือพื้นที่ให้นมข้นเป๊กหนึ่งนมสดเป๊กหนึ่งเต็มแก้วพอดีแต่ถ้าเมนูไหนที่ไม่มีนมเลย
อืม โอเค
น้ำเต็ม
น้ำเต็มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเต็มไปเลยอย่างเช่นชามะนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใส่นม ชามะนาวค่ะ
นะคะ น้ำตาล3ผงมะนาว1เติมน้ำชาเต็มแก้วเลยเพราะเราไม่ต้องเหลือพื้นที่ใส่อะไรแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้านมเราต้องใส่แค่6ออนเพราะเราต้องใส่นมอีก2เป๊กนะคะ ทีนี้น้ำตาลนะคะมีให้จำในคู่มือในสูตรเราโหจริงๆถ้านับเมนูเราเป็นร้อยนะคะมีน้ำตาลให้จำแค่3อย่างหลักๆนะคะถ้าเป็นเมนูกาแฟค่ะน้ำตาล
หนึ่งช้อน
1 ช้อน ถ้าเป็นเมนูนมอย่างอื่นที่ไม่ใช่กาแฟเพราะว่ากาแฟเนสกาแฟโบราณจะเป็นมอคค่าโบราณหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องใส่นมอยู่แล้วถูกไหมคะน้ำตาลก็คือเขาจะเป็นแค่ช้อนเดียวเพราะกาแฟไม่เน้นทานหวานจำไว้เลยกาแฟไม่เน้นหวานใส่น้ำตาล1ช้อนแต่ถ้าเป็นเมนูนมอย่างอื่นชาเย็นชาเขียวโกโก้โอวัลตินช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่เลยน้ำตาล
ค่ะ
2นะคะแต่ถ้าเป็นเมนูที่ไม่ต้องผสมนมเลย ไม่ต้องผสมนมเลยเราต้องนึกเวลาลูกค้ามาสั่งสมมติว่าสั่งโอเลี้ยงนี่โอเลี้ยงเราต้องนึกหน้าตาโอเลี้ยงแหละโอเลี้ยงชาดำเย็นชามะนาวน้ำบ๊วยที่ไม่ต้องใส่นมเนี่ยค่ะที่เมนูที่ไม่มีนมน้ำตาลจะเป็น3
ค่ะ น้ำตาลสามแล้วก็น้ำเต็มแก้ว
น้ำเต็มแก้วใช่ค่ะเราจะมีน้ำตาลให้จำ3อย่าง1 2 3เวลาลูกค้ามาสั่งอะไรก็แล้วแต่ให้คิดถึงหน้าตาเมนูนั้นก่อน1มันใส่นมหรือเปล่ามันเป็นกาแฟไหมนะคะแค่นั้นเองถ้าสมมติลูกค้าสั่งโกโก้1ถุงน้ำตาลกี่ช้อนคะ
สองค่ะ
2เสร็จแล้วผงโกโก้ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ช็อกโกแลตนมสดเนสกาแฟโอวัลตินอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นผงพวกนี้ถ้าเกิดว่าสั่งใส่ถุงเราจะใส่2ช้อน
ถุงสอง
พูน ถุง2ช้อน พูนนะคะ ตักแบบนี้เลย3อันนี้มีช้อนให้ในกระปุกก็ใช้ช้อนที่มีในกระปุกตักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอวัลตินกับเนสกาแฟไม่มีช้อนใช้ช้อนที่เราชงนี่แหละตักแต่ตักพูนพูนนะคะตักพูนพูนถ้าไม่พูนต้องตักเพิ่ม
ค่ะ
นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมี ตักน้ำตาลมาแล้วเนาะแล้วก็เติมผง ถ้าเป็นพวกผงสำเร็จรูปพวกนี้ค่ะจะใช้คู่กับน้ำร้อนเท่านั้น นะคะ ไม่เกี่ยวกับน้ำกาแฟน้ำชาที่เราผสมไว้เนาะก็จะใช้คู่กับน้ำร้อนเลยนะคะน้ำก็ใส่6นมอย่างละเป๊ก
ค่ะ
ถูกไหมคะเราจะมีให้จำหลักๆแค่นี้เวลาลูกค้ามาสั่งอะไรก็แล้วแต่คิดถึงน้ำตาลก่อนนะคะ ถ้าลูกค้ามาสั่งโอเลี้ยงน้ำตาลกี่ช้อนคะ
โอเลี้ยงสองสามค่ะ
3เติมน้ำชาเท่าไหร่
น้ำชาเต็มแก้ว
น้ำชาน้ำกาแฟ
ค่ะอะไรคะ
กาแฟครับ
ใส่ถุงหรือใส่แก้วคะ
ใส่แก้วครับใส่แก้ว
เนี่ยแฝงถ้าแฝงเหมือนเราเจียวไข่มันจะคนได้เหมือนกันตีแบบนั้นนะคะ เนี่ยแบบถ้าตีแบบเนี้ยนมมันจะเข้ากันไวขึ้น
ไปคุณหมู ยา ไปนะ
เป็นเบอร์085ค่ะ
หมดแล้ว
085
023
023
8596
8596โอเคค่ะ
ค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดี
พี่ซื้อพี่ซิมเมนูใดอยู่จ้านั่น
กาแฟครับ
กาแฟรสชาติเป็นจั่งใดแน่จ้า
ครับผม รสชาติจะแซ่บอยู่ครับ
แถวนี้ค่ะ
แซ่บอยู่เข้มข้นบ่พี่ ดูเบิ่ง
พอดีครับรสชาติแบบความดีพอดี พอกิน
โอเค
แซ่บ
แซ่บขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นนมชมพูกับ คาราเมลใช้วิธีการชงก็คือ1น้ำแดงเป๊กหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าชงใส่แก้วเนาะน้ำแดงเป๊กหนึ่งน้ำตาลปกติเราต้องใส่1ช้อนถูกไหมคะเพราะว่านมเย็นต้องเป็นเมนูนม
อ่ะ
จอบ่จ้า จอเลยเนาะ
อ๋อจะเฝ้า
อย่าฟ้าวเกือบไปแล้ว
<laughs>
<laughs> อย่าเพิ่มนะคะอย่าเพิ่มไปก่อน1ถุง
เออก็ยังผู้ใจถึง
จมูกโด่งแท้
สตรอเบอรี่โซดาเราก็สามารถใส่เป็นถุงได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งใส่ถุงหรือใส่แก้วเพราะโกโก้จะขายดีนะ โกโก้ปั่น
แก้ว หนึ่งช้อน
หยิบแก้วชงมาก่อนเลยค่ะ เราชงตามสูตรปกติแบบนี้ตอนปั่นสิ่งที่เราจะเพิ่ม
น้ำเชื่อม
เพิ่มน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำแข็ง
พูนแก้ว
แบบ ปึ๊บพูนนะคะใส่น้ำแข็งไปก่อนพูน ตามด้วยน้ำที่เราจะปั่นแล้วก็น้ำเชื่อมอีก1เป๊กเล็ก ปึ๊บ
มันเป็นก้อนอยู่เลย
ปกติค่ะโกโก้มันจะไม่ละลายหมดทั้ง
อ๋อ
100% ก่อนที่เราจะใส่น้ำร้อนเราก็สามารถที่จะเคล้ากับน้ำตาลก่อนนิดนึงก็ได้ก็จะละลายมากกว่านี้หน่อยหนึ่ง
น้ำเชื่อมก็ใส่
น้ำเชื่อมค่ะ ใส่เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาเครื่องปั่นให้สนิทเนาะเวลาเราวางให้สนิทนะคะบางทีเราลืมวางไม่สนิทแล้วบอกเครื่องปั่นไม่ติดไม่ติดค่ะถ้าวางไม่สนิทนะคะทีเนี้ยเพิ่มระดับความแรงก็ปรับไว้แค่นี้พอนะคะปรับไว้แค่นี้ไม่ต้องไปหมุนอะไรอีกความแรงเอาแค่นี้พอ ถ้ามันยังปั่นไปอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเอาด้ามลงก็ได้ยก หน่อยเร่งขึ้น อันนี้ถ้ากรณีแบบไม่ไปแล้วนะ ไปค่ะก็คน ช่วยคนก็จะไวขึ้นนะคะ
มันเป็น10ค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูป ไปแล้วจ้า
ไฟเซ
แล้วก็กาแฟหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นชาอยู่ที่ไหนคะ
ศูนย์ใหญ่อยู่ที่อำเภออู่ทองค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ถ่ายรูปกันแล้ว
ใจเย็นๆแม่นี่ จะได้เช็คด้วยว่าแบบว่า
อ้าว
ทุกคนไหม
เอาคือคนจะตก อาจจะบลอด
กาตะกร้าแค่นี้ อ๋อทำไมไม่ใส่ตะกร้าล่ะ
ตะกร้าไม่พอ
ใส่ข้างหลังเลย
10 แก้วฟรีหนึ่ง
10 ฟรีหนึ่งค่ะมีบัตรสะสมให้พอดีวันนี้มีโปรก็เลยไม่ได้แจก
หลังเลย
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
เราเร่งไว้แล้วเราเร่งไว้แล้ว
น้องจริงเอาอย่าง มันจะแม่นกว่า
60
แกกับผู้ออมสินมาเลยได้นี่
ค่ะ
ขายของคือมือแกะกระปุกออมสิน สร้างคนว่ะ
ฝนตกอย่าฝ่าวัน
ด้านไหนก็ได้ค่ะ มันก็จะตรงพอดี วางให้ตรง มันต้องเข้าแบบนี้นะคะ ต้องเข้าสนิทแบบนี้ ถึงจะ ปั่นได้ เสร็จแล้วเปิดเครื่องเลยค่ะ เปิดฝั่งโน้น ฝั่งซ้ายมือ อันนี้กดได้ ถ้ามันไม่ไปก็กดคอยลง อันนี้ถ้าเราปั่นแบบนี้มันจะไม่ ตักน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งแค่นี้พอดีค่ะ แล้วก็เอาโกโก้ราดเลย เทขอบไปก่อน แล้วค่อยเติมตรงกลาง เอามือที่ถนัด จับแก้วจับช้อนเหมือนจะไม่ถนัดมือไหมอ่ะ ต้องอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เทไปเลย เอาช้อนโกยลงค่ะ โกยลงเลย โกยลง
ไม่ถนัดจริงๆเนาะ
เอาลง เอาให้หมดเลย หยิบผิดมือไง ที่จริงแก้วต้องอยู่ฝั่งนี้
อืม
ช้อนต้องอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> อืม
มันต้องฝั่งนั้น โกยให้หมดเลยค่ะ เอาลงให้หมด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝนก็มาอยู่ที่อำเภอคูเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บ้านเกิดเราเองนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้อง
น้องอาย
อะไรนะ น้องอาย <laughs> น้องอาย ไม่อายแล้วนะวันนี้
<laughs>
<laughs> เป็นไงบ้างคะวันนี้ชง
สนุกค่ะ <laughs>
สนุก สนุกค่ะแบบ
ลืมบ้าง
คอตกนิดนึง
<laughs>
วันนี้รู้สึกว่าช่วงเช้าเราก็น่าจะชงกันไป เกือบ100ถุงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถุงเหลือน่าจะประมาณสัก50ใบได้
ค่ะ
<laughs> ก่อนที่จะมาเปิดเนี่ย เราทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ขายของชำขายอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ แล้วทีนี้เห็น หน้าร้านมันว่างก็เลยหาอะไรมาเสริม
ค่ะ ก็คือต้องบอกว่าพิกัดที่นี่นะคะอยู่ที่บ้านหนองโพตำบลอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ปะเคียบ
ตำบล
ปะเคียบ
ปะเคียบนะคะตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหน้าร้านของน้องอายเองนะคะก็จะมีในส่วนของขายของชำอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็ขายของกินด้วยน่ากินมากไก่ทอดหอม
<chuckles>
<laughs> นะคะแล้วก็เลยเห็นหน้าร้าน
ค่ะ
นะคะมันว่าง
ค่ะ
ซุ้มนี้ทำเองไหมคะ
ก็ซื้อมาแล้วก็มาปรับปรุงทาสีใหม่นิดหน่อยค่ะ
เรียกได้ว่าซื้อซุ้มมือสองมาแล้วก็มาปรับทาสีใหม่แหมจัดสีส้มสวยเลย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะก่อนที่จะ
<laughs>
พอเราอยากเปิดร้านแล้วเนาะเราไปดูข้อมูล
ค่ะ
Wat Cafe มาจากไหนเอ่ย
ดูจากยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กอะค่ะ
ไปดูใน YouTube ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ต้อง search หายังไงถึงไปเจอ
ก็หาพอดีมันก็ หาร้านกาแฟแล้วก็ไปเจอ Wat Cafe อะค่ะ ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลย <laughs> ตัดสินใจเอาเลยค่ะ
<laughs> ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่าง กำลังจะถามว่าไป
อา
เจอตรงไหนถึงจะชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
ก็คือทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ชอบที่ราคาก็น่ารักแล้วก็มีพี่บริการมาให้ถึงที่เลยชอบตรงนี้
ค่ะ ก็คือด้วยราคาด้วยการบริการการดูแลต่างๆด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก่อนเปิดได้ลองชิมรสชาติไหมคะ
ยังเลยค่ะ <laughs>
ยังเลย ชงไปเป็นร้อยถุงกินยังไม่ได้กินเลยเนาะชิมยังคะ
อา วันนี้ชิมแล้ววันนี้ชิมแล้ววันนี้ชิมมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
หวานอร่อยพอดีเลยค่ะ
นะคะแล้วก็พี่ฝนเห็นเมื่อวานเรามาจัดของกันก่อนช่วงเย็นพอขนของลงรู้สึก
หอมเลยค่ะ
<laughs>
เดินขึ้นมาได้กลิ่นเลยค่ะกลิ่นชาหอมมากใช่
อืม หอมชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซึ่งวันเนี้ยตอนที่เราเปิดกันก็คือมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหลายคนลูกค้าเขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เขาก็อร่อย
อืม
พอดีค่ะรสชาติไม่หวานไม่อะไรเกินไป
ฝนตก <laughs> นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะทำเลก็คือเหมาะแก่การขายมากๆแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าพายุเข้าพอดีเนาะเมื่อคืนตกหนักแล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณน้องอายมากๆที่ตัดสินใจเลือกวัดคาเฟ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนให้ช่วยฝากร้านหน่อยว่าร้านเนี้ยชื่อร้านอะไรนะคะพิกัดตรงไหน
ค่ะ ค่ะ พูดได้แล้ว
ได้ไหมคะ
ร้าน Wat Cafe นะคะ อยู่ที่บ้านหนองโพตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอยู่หน้าร้านสอภิสราวัสดุค่ะ
นะคะก็อย่าลืมนะคะแวะอุดหนุนด้วยของเราเลขที่สาขาเท่าไหร่นะ
1786ค่ะ
1786 นะคะ ยังไงฝนก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่นะคะสาขาที่ 1786 นะคะพิกัดร้านก็อยู่ที่บ้านหนองโพนะคะ ยังไงก็ฝากแวะอุดหนุนกันด้วยนะคะบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะผ่านนะคะเป็นถนนเส้นทางผ่านก็แวะกันได้เลยนะคะขอบคุณน้องอายมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>